สวัสดีครับ พบกับช่อง rareboiis City ครั้งนี้ผมจะมาแนะนำคลาส Rogue คำจำกัดความของนักฆ่า นักย่องเบา หรือเหล่าทหารเสือ Rogue จะโดดเด่นด้านความฉลาดแกมโกง ประดับประดาด้วยกลเม็ดเด็ดมากมาย นั่นทำให้ Rogue ดึงดูดผู้เล่นบางประเภทได้อย่างดีเลย ถ้าคุณชอบตัวละครที่ทำงานเทาๆ หรือสร้างปัญหาระหว่างการผจญภัย คุณมาถูกทางแล้ว เพราะเรากำลังจะพูดถึง Rogue หลังจาก intro สวยๆกันครับ Rogue จะเชี่ยวชาญการใช้กุญแจผีเหมือนกันทุกคน แต่ใน Dungeons and Dragons Rogue ไม่จำเป็นต้องเป็นหัวขโมยเสมอไป ใช่ พวกเขาสามารถเป็นหัวขโมยที่เก่งกาจได้ แต่พวกเขาก็สามารถเลือกที่จะหลอกลวง หลบซ่อนเก่ง หรือแม้แต่ฉลาดเป็นกรดก็ได้ ถ้าคุณผสมคลาสและ background ได้อย่างถูกต้อง Rogue จะเลือกได้ 3 Archetype ประกอบด้วย Thief Assassin และ Arcane Trickster ที่ช่วยขยายขอบเขตการเล่นในแต่ละรูปแบบให้กว้างขึ้น ฟีเจอร์กว่าครึ่งของ Rogue ไม่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้นัก แต่จะช่วยเรื่องการวางกับดักภารกิจแทรกซึม หรือแม้แต่การปล่อยข่าวซุบซิบ สิ่งที่เขาเชี่ยวชาญมักจะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ไม่ใช่ทุกปัญหาใน D&D แก้ไขด้วยการต่อสู้ ใช่แหละ ครึ่งหนึ่งของแผนส่วนมากมักจะเป็นการต่อสู้ แต่ถ้าคุณสามารถบรรลุเป้าหมาย หรือโกหกเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ คุณก็ไม่ต้องเสียเวลาไปรบราฆ่าฟันใคร แต่เมื่อ Rogue อยู่ในการต่อสู้ พวกเขาสามารถสร้างความเสียหายให้ศัตรูได้พอๆกับคลาสสายต่อสู้อื่นๆ อย่าง Fighter หรือ Barbarian แต่เพราะ Hit Dice ของ Rogue ไม่มากเท่า และไม่เชี่ยวชาญการใช้ชุดเกราะทำให้พวกเขาอ่อนแอมากกว่านักรบแนวหน้านั่นทำให้พวกเขาต้องต่อสู้อย่างชาญฉลาด และพวกเขาก็มีฟีเจอร์ที่ช่วยให้ทำได้ง่ายด้วย ไปดูกันทีละเลเวลกันดีกว่า Hit Dice ของ Rogue คือ D8 เป็นค่ากลางของเกม พวกเขาไม่ตายง่ายๆหรอก แต่อย่าลองจะดีกว่า ถ้าไม่นับ modifier ใดๆ พวกเขาจะเริ่มต้นที่ 8 Hit Point และได้เพิ่มอีกเลเวลละ 5 Hit Point พวกเขาเชี่ยวชาญการใช้เกราะเบาเท่านั้น ดังนั้น Armor Class ของเขาจะขึ้นอยู่กับค่า Dexterity Modifier เป็นหลัก และพวกเขายังเชี่ยวชาญการใช้ Simple Weapon Hand Crossbow Long Sword Rapiers Short Swords และ Thieves Tool หรือกุญแจผี ใช่ พวกเขาไม่เชี่ยวชาญการใช้อาวุธหนักหรอก เพราะ Class Feature จะช่วยดูแลจุดนั้นให้เอง Saving Throws ของพวกเขาคือ Dexterity และ Intelligence พวกเขาจะหลบหลีกเวทโจมตีหรือกับดัก และต้านทานเวทที่หลอกลวงสมองได้ดี ยกตัวอย่างเช่นท่าพ่นไฟของมังกร เวท Lightning Bolt หรือเวท Feeble Mind ก็ตาม แถมพวกเขายังได้ Wisdom Saving Throws ในช่วงเลเวลหลังๆด้วยนะ แต่อย่าเพิ่งไปสนใจเลย เริ่มต้นมา Rogue จะเชี่ยวชาญในการใช้สกิลมากถึง 4 สกิล เยอะที่สุดเมื่อเทียบกับคลาสอื่นๆ ที่มีแค่ 2 มันเป็นเพราะว่า Rogue ต้องมีความสามารถหลายๆ อย่างในการเอาตัวรอด ที่เลเวล 1 พวกเขาจะได้ความสามารถ Sneak Attack Expertise และ Thieves Cant Sneak Attack เป็นฟีเจอร์หลักในการสร้างความเสียหายของ Rogue ซึ่งจะเกิดผลก็ต่อเมื่อโจมตีโดนเป้าหมายในขณะที่ได้ Advantage ในการทำ Attack Roll หรือมีเพื่อนอยู่ในระยะ 5 ฟุตของเป้าหมายที่จะโจมตี และพวกเขาต้องใช้อาวุธ Finesse อย่าง Dagger หรือ Rapier หรืออาวุธระยะไกลอย่าง Sling หรือ Crossbow ถ้าทำเงื่อนไขเหล่านี้ได้ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มอีก 1d6 Damage และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามเลเวล สูงสุดที่ 10d6 ตอนเลเวล 19 ในฟีเจอร์ระบุไว้ชัดเจนว่าสามารถเกิดได้เพียง 1 ครั้งต่อ 1 turn การลอบโจมตีน่ะมันไม่สามารถเกิดได้หลาย ๆ ครั้งได้หรอก แต่ทว่ามันสามารถเกิดขึ้นใน turn ของคนอื่น ๆ ได้นะ 1 ครั้งต่อ 1 turn ไงล่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนร่วมทีมบังคับให้ศัตรูเดินหนีจากเราด้วยเวท Dissonant Whisper Rogue สามารถใช้ Sneak Attack อีกครั้งได้ ถ้าเงื่อนไขถูกต้องและฉวยโอกาสโจมตีโดน Expertise จะทำให้สามารถเลือกได้ 2 skill ที่เชี่ยวชาญอยู่แล้วหรือ 1 skill กับ Thieves' Tools และเพิ่มค่าความเชี่ยวชาญอีกเท่าตัว ยกตัวอย่างเช่น ถ้า Rogue เลือกที่จะ Expertise ใน Sleight of Hand และมี Dexterity Modifier บวก 3 โบนัสรวมของ skill จะอยู่ที่ 7 แทนที่จะเป็น 5 ยิ่งเลเวลสูงๆ ฟีเจอร์นี้จะยิ่งเก่งมาก เพราะที่เลเวล 17 แทนที่จะได้บวก 6 จาก Proficiency Rogue จะได้บวก 12 สำหรับ skill ที่เขาเลือก Expertise บางทีอาจจะถอดเสื้อผ้าคนอื่นเสร็จก่อนที่คนอื่นจะรู้ด้วยซ้ำ Thieves' Cant จะทำให้ Rogue สามารถสื่อสารผ่านสัญลักษณ์และภาษาพิเศษได้ จะไม่มีใครเข้าใจความหมายโดยนัย นอกจากผู้ที่รู้ Thieves' Cant ด้วยกันเองเท่านั้น ส่วนมากจะใช้ในการติดต่อกับองค์กรลับต่างๆ แถมยังใช้ซ่อนข้อความลับในบทสนทนาปกติได้ด้วยนะ ถึงจะใช้เวลานานขึ้น 4 เท่าก็เถอะ ที่เลเวล 2 พวกเขาจะได้ Cunning Action ทำให้สามารถ Dash Disengage และ Hide ได้ด้วย Bonus Action นั่นทำให้พวกเขาสามารถ Move Dash และ Dash อีกทีได้ถ้าต้องการ ที่เลเวล 3 Rogue จะได้เลือก 1 ใน 3 Archetype เหล่านี้ Thief Assassin และ Arcane Trickster สำหรับคลิปนี้ผมจะเลือก Thief ซึ่งทำให้ได้ Fast Hand และ Second Story Work Fast Hand จะเพิ่มวิธีใช้ Cunning Action ให้หลากหลายยิ่งขึ้น มันสามารถทำ Sleight of Hand Check ใช้ Thieves' Tool เพื่อปลดกับดักหรือเปิดกลอนประตู หรือใช้งานสิ่งของต่างๆ แต่การใช้สิ่งของต่างๆ สามารถใช้ได้แต่ของธรรมดานะ อย่าง Caltrops หรือ Healer's Kit จะเอาไปใช้ Magic Item อย่าง Potion of Healing ไม่ได้นะ เพราะมันคือคนละส่วนกัน Second Story Work จะทำให้ Rogue ปีนป่ายได้แบบไม่เสีย Movement เพิ่มเติม และการวิ่งกระโดดจะไกลขึ้นเท่ากับจำนวน Dexterity Modifier ที่เลเวล 4 จะได้ Ability Score Improvement ครั้งที่ 1 ที่เลเวล 5 จะได้ Uncanny Dodge หนึ่งในกลเม็ดเด็ดของ Rogue ที่จะช่วยให้พวกเขามีชีวิตรอด เมื่อพวกเขาถูกโจมตีโดยคนที่พวกเขามองเห็น เขาจะสามารถใช้ Reaction เพื่อลด Damage ลงครึ่งหนึ่งได้ มันครอบคลุมถึงทุกอาวุธและเวทที่มีการทอย Attack Roll เลยนะ แต่พวกเวทมนต์ที่ต้องทอย Saving Throws อย่าง Fireball นั้นไม่ช่วยอะไร แต่คุณใช้ Reaction ได้ครั้งเดียวต่อรอบนะ ดังนั้นก็เลือกใช้ให้ดีล่ะ ที่เลเวล 6 Rogue จะต้องเลือก skill หรือ Thieves' Tool อีก 2 อัน เพื่อให้เป็น Expertise จากนั้นจะไม่มีโอกาสได้ Expertise อีกแล้ว ดังนั้นก็เลือกดีๆนะครับ แล้วก็ Expertise ไม่ทับซ้อนกันนะ ไม่ต้องเลือกซ้ำอันเดิมล่ะ ที่เลเวล 7 พวกเขาจะได้ Evasion ทุกครั้งที่ Rogue ต้องทอย Dexterity Saving Throws เพื่อหลบหนีการโจมตีอย่าง Lightning Bolt หรือมังกรพ่นไฟ พวกเขาจะไม่ได้รับความเสียหายเลยถ้าทอยผ่าน หรือได้รับเพียงครึ่งเดียวถ้าทอยไม่ผ่าน Ability Score Improvement ครั้งที่ 2 ที่เลเวล 8 ที่เลเวล 9 จะได้ฟีเจอร์ของแต่ละ Archetype Thief จะได้ Supreme Sneak ซึ่งจะทำให้เขาได้ Advantage ในการ Stealth Check ถ้าเขาเดินเพียงครึ่งหนึ่งของ Speed ใน turn นั้น Level 10 Ability Score Improvement ครั้งที่ 3 Rogue จะมี Ability Score Improvement 6 ครั้ง เยอะกว่าคลาสอื่นๆ ที่มีแค่ 5 ครั้ง ลองมอง feat เพื่อปรับแต่งตัวละครให้ตรงใจมากขึ้นดูนะ Level 11 จะได้ฟีเจอร์ชื่อ Reliable Talent ที่ทำงานเฉพาะกับสกิลที่เราบวก Proficiency อยู่แล้ว ดังนั้นถ้าคุณทอย D20 ได้ต่ำกว่า 10 ในการเช็คสกิลนั้นๆ คุณสามารถเปลี่ยนหน้าเต๋าเป็น 10 ได้ทันที และยังบวกโบนัสต่างๆ เข้าไปตามปกติด้วยนะ Level 12 Ability Score Improvement ครั้งที่ 4 Level 13 Thief จะได้ Use Magic Device ทำให้สามารถใช้อุปกรณ์เวทมนต์ที่ไม่ได้ทำมาเพื่อตัวเขาได้ ไม่สนใจทั้งเผ่าพันธุ์ คลาส หรือเลเวลใดๆ ยกตัวอย่างเช่น เขาสามารถใช้ Staff of Woodlands ได้ แถมร่ายเวทมนต์จากมันได้ด้วยนะ แต่เพราะว่า Rogue ไม่ได้มี Spell Casting Ability เป็นของตัวเอง ดังนั้น Spell Casting Ability Modifier จะเท่ากับ 0 แต่ยังสามารถบวก Proficiency Bonus ได้นะ คุณสามารถมี Spell Casting Ability ได้จากบางเผ่าพันธุ์อย่าง High Elf หรือมี Feat Magic Initiate ส่วนของการใช้ Spell Scroll นั้นไม่ได้ระบุไว้ชัดเจน แต่อ้างอิงจาก Jeremy Crawford ที่เป็นผู้ออกแบบกฎ เขาบอกว่าให้ Rogue ทำ Ability Check ที่ตรงกับเวทเพื่อใช้ Spell Scroll ได้ นอกเหนือจากนี้คือความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ เราจะใช้กฎเดียวกันกับการใช้คาถาร่ายเวท ดังนั้นก็ใช้การทอย D20 โดยไม่มี Spell Casting Modifier ยกเว้นว่าคุณจะมี Spell Casting Ability จากไหนก็ตาม เพราะในฟีเจอร์ระบุว่าไม่สนใจคลาส ส่วนตัวผมคิดว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้ฟีเจอร์ Spell Casting ที่ตรงกับเวทนั้นๆ Thief ที่มี Wizard Spell Casting Ability ก็ควรจะสามารถใช้ Spell Scroll ของ Druid ได้ ถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับไอเดียนี้ลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะหนึ่งในส่วนที่สนุกของ D&D คือการถกกันว่าจะตีความกฎแต่ละส่วนยังไงอ้ออย่าลืมล่ะว่าคุณใช้ Magic Item ด้วย Bonus Action จาก Fast Hand ไม่ได้นะ Level 14 Blind Sense ทำให้ Rogue สามารถฟังและรับรู้ถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตที่หายตัวหรือซ่อนอยู่ในระยะ 10 ฟุตได้ Level 15 Slippery Mind ทำให้ Rogue ได้ Proficiency ใน Wisdom Saving Throw Level 16 Ability Score Improvement ครั้งที่ 5 Level 17 Thief จะได้ Thief's Reflexes ทำให้พวกเขาได้ turn 2 ครั้งในรอบแรกของการต่อสู้ turn แรกเริ่มตาม Initiative ปกติ และ turn ต่อมาเริ่มที่ Initiative -10 คุณจะใช้ฟีเจอร์นี้ไม่ได้นะ ถ้าคุณโดน Surprise Level 18 Elusive ตราบใดที่ Rogue ยังไม่หมดสติ ทุก Attack Roll ที่เล็งเขาจะไม่มีทางได้ Advantage เช่น ถ้าศัตรูที่หายตัวเข้ามายิงหน้าไม้ใส่การยิงหน้าไม้นั้นจะไม่ได้ Advantage Level 19 Ability Score Improvement ครั้งสุดท้าย และสุดท้ายที่ Level 20 Rogue จะได้ฟีเจอร์ชื่อ Stroke of Luck สามารถเปลี่ยนการโจมตีพลาดให้กลายเป็นโดน หรือเปลี่ยน Ability Check ใดๆ ให้หน้าเต๋าเป็น 20 ทันที แน่นอนว่ายังบวกโบนัสเข้าไปได้ด้วยนะ 2 ส่วนนี้ทำงานแยกกัน มันไม่ได้หมายความว่าคุณสามารถเปลี่ยนการโจมตีให้กลายเป็น Critical ได้ และคุณจะใช้ได้อีกครั้งก็ต่อเมื่อทำการ short หรือ long rest เท่านั้น นั่นแหละครับ ทั้ง 20 เลเวลของ Rogue อย่างที่คุณเห็นว่า Archetype ของ Thief ไม่ได้เสริมสร้างความเสียหายมากนัก พวกเขาต้องหาทางใช้ Fast Hand ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ดังนั้นก็อย่าลืมพก Caltrops กับ Ball Bearings ล่ะ มันจะเป็นสิ่งที่สนุกมากสำหรับ DM ของคุณ ฟีเจอร์ของ Thief นั้นให้ความยืดหยุ่นและความสามารถในการสำรวจคล้ายๆกันกับ Archetype อื่น Assassin นั้นมีฟีเจอร์สุดทรงพลังที่ทำให้พวกเขาสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่ Surprise หรือทอย Initiative ได้น้อย และเป็นอะไรที่หาโอกาสใช้ยากมาก รวมถึงฟีเจอร์อื่นๆ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เช่นกัน ซึ่งจะใช้ได้ดีในแคมเปญที่เปิดโอกาสให้พวกเขาวางแผนเป็นเวลานานก่อนเหตุการณ์จะเกิดขึ้น Arcane Trickster เล่นสนุกมาก เขาคือ Rogue ที่ร่ายเวทได้ ถึงแม้เวทส่วนมากจะเลือกได้แค่ Enchantment และ Illusion แต่ถ้าเลือกได้ดีก็จะเสริมการเอาตัวรอดและความยืดหยุ่นได้มาก โดยส่วนตัวสำหรับ Rogue ผมชอบ Archetype นี้ที่สุดแล้ว เพราะเวทต่างๆนั้นใช้ได้ทั้งการต่อสู้ การเจรจาพูดคุย หรือการสำรวจก็ตาม แต่ละคนก็มีความชอบแตกต่างกันไป Rogue Multiclass ได้ดีกับ Fighter ซึ่งบางคนอาจจะเริ่มต้นจากการเป็น Fighter ก่อนด้วยซ้ำ เพื่อเอาความเชี่ยวชาญในอาวุธ ชุดเกราะ และ Fighting Style แล้วเลเวลที่เหลือถัดๆมาค่อยเป็น Rogue เป็นการสร้าง Rogue ที่เน้นการต่อสู้มากกว่าเดิม Wizard ก็เป็นอีกคลาสหนึ่งที่นิยมสำหรับ Arcane Trickster เพื่อเพิ่ม Spell List และ Spell Slot ของตัวเอง นอกเหนือจากนี้ส่วนมากคลาสอื่นๆ ก็จะลง Rogue ไว้สัก1เลเวลเพื่อเอา Expertise สำหรับสกิลบางอย่างที่เขาใช้บ่อยๆ Rogue ที่ผมรู้จักมักจะเป็นพวกลับๆล่อๆ ทรยศหักหลัง สไตล์ Anti-Hero แต่เพราะความอ่อนแอและ Sneak Attack ที่ต้องการให้เพื่อนอยู่ข้างๆเป้าหมายทำให้การทำงานเป็นทีมนั้นเป็นสิ่งจำเป็น แน่นอนว่าหลายหัวดีกว่าหัวเดียว คำแนะนำสำหรับผู้เล่น Rogue ทั้งหลายนะครับ อย่าขโมยของเพื่อนร่วมทีมมันน่ารำคาญและไม่ช่วยอะไรเลย ขอขอบคุณที่ดูวิดีโอแนะนำคลาส Rogue ใน D&D 5e ถ้ามีอะไรที่คุณไม่เข้าใจ คุณสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอชุดวิธีการเล่น Dungeons and Dragons ได้เสมอ หรือถามไว้ในคอมเมนต์ก็ได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ตอนนี้เรามีเพจ Facebook แล้ว เข้าไปกดไลค์กันได้นะครับ ก่อนจากกัน ผมอยากจะขอขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกัน ถ้าคุณชอบงานของเรา คุณสามารถสนับสนุนและช่วยเหลือพวกเราตามช่องทางใน description นะครับสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ ขอขอบคุณคลิปจาก Don't Stop Thinking.